ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
โอ๊ย โอ๊ย ดูสิหายใจไม่ออกเลย โอ้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะ โอ้ไม่น่าเลยคุณผู้ชมค่ะ เปิดแอร์เย็นทั้งคืนไง ทีนี้เช้ามามีอาการคัดจมูกฟึดฟัดแบบนี้เลยค่ะ บวกกับช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยคุณผู้ชม ยังไงต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ว่าแต่ภาษาเหนือคำว่าคัดจมูกเนี่ยเขาพูดกันว่ายังไงอะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันนะคะ แต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และมีหมอกในตอนเช้า บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้ากับมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลามาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันแล้วค่ะคำว่า คัดจมูกอะค่ะ ในภาษาเหนือเนี่ยเขาพูดกันว่าอย่างไร เดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาพี่เจมส์ชมพูนุช
คัดจมูกภาษาเหนือหรือว่าคำเมืองก็คือ กัดดัง ยกตัวอย่างเช่น เป็นหวัดเมื่อใดก็จะกัดดังหายใจไม่ค่อยออก นั่นก็หมายถึงว่าเป็นหวัดทีไรก็จะคัดจมูกหายใจไม่ค่อยออกค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์ค่ะ วันนี้ได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะ คัดจมูกเนี่ยอาจหายใจลำบากค่ะ แต่ถ้าขาดความรักคงไม่อยากหายใจ ว่าแล้วไปดีกว่านะคะ ไปหาความรักก่อนเผื่อว่าจะหล่นๆอยู่แถวๆนี้บ้างนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย